สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรอีกครั้งหนึ่งครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ก้าวเข้าสู่วันที่ 1 พฤษภาคม 2566 นะครับ ก็เริ่ม วันแรกของเดือนพฤษภาคมนะครับ ในส่วนของ ก็ฤดูฝนก็น่าจะใกล้เข้ามานะครับ ในส่วนของสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่รอฝนอยู่เมื่อ วันสองวันที่ผ่านมาก็มีฝนตกในหลายพื้นที่นะครับ แล้วก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกประกาศแจ้งเตือนในส่วนของ พายุฤดูร้อนในช่วงวันที่ 19 พฤษภาถึง 1 เมษายนนะครับ ซึ่งก็ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตนิดนึงนะครับ หลังจากวันนี้เป็นต้นไปแล้วภายในอีก 10 วันข้างหน้าเนี่ยจะมีปริมาณฝนมากน้อยขนาดไหนนะครับ ทั้งนี้ภาพรวมของช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็ปริมาณฝนน่าจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับน้ำฝนก็อาจจะได้น้ำมาเติมในการเพาะปลูกในช่วงนี้ เดี๋ยวมาไล่ดูทีละวันครับ คาดการณ์แนวโน้มปริมาณฝนในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็สำหรับวันแรกนะครับ วันที่1เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงที่ทาง กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนในส่วนของพายุฤดูร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะในส่วนของภาคเหนือนะครับ แล้วก็ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ จากโมเดลแล้วก็เชื่อมต่อมาถึงภาคอีสานนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคใต้เนี่ยเนื่องจากช่วงนี้ลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้ ลมตะวันออกที่พัดเข้ามายัง ในส่วนของภาคใต้เนี่ยค่อนข้างจะมีกำลังแรงขึ้นครับ ส่งผลให้ บริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง แล้วก็ในส่วนของฝนในแถบภาคใต้ก็จะเยอะขึ้นนะครับ นี่ในวันแรกนะครับ ก็ช่วงบ่ายถึงค่ำก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนในหลายพื้นที่นะครับ ทั้งตอนบนภาคตอนกลางแล้วก็ด้านตะวันออกรวมทั้งภาคอีสานนะครับ ในส่วนของวันแรกวันที่1นะครับ หลังจากนั้นพอช่วง คือฝนนี่จะมีเกือบทุกวันของช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ ในช่วงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะลมแรงนะครับ แล้วก็พอช่วงกลางคืนดึกๆ ช่วงเช้าก็หายไปแล้วก็จะกลับมาอีกในช่วง บ่ายถึงค่ำเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปช่วงบ่ายถึงค่ำมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ ในทุกภาคของประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะทางตอนบนนะครับ ลมที่พัดมาตอนนี้เอาความชื้นก็คือลมตะวันออกเฉียงใต้ลมใต้ที่พัดขึ้นไปปกคลุมในส่วนของ ตอนบนของประเทศนะครับ ส่วนภาคใต้ที่ฝนชุกขึ้นนะครับ ในช่วงนี้ลมตะวันออกพัดเข้ามาปกคลุมนะครับ โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ ก็จะมี ในส่วนของปริมาณฝนมากขึ้นนะครับ พอในช่วงวันที่2ก็ยังมีโอกาสเกิดฝนเยอะนะครับ ในช่วงบ่ายถึงค่ำเช่นกันนะครับ โดยครอบคลุมในส่วนเหนืออีสาน แล้วก็กลางตะวันออกนะครับ รวมทั้งภาคใต้ด้วยนะครับ ก็เกือบทั้งประเทศนะครับ ในส่วนของช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับของวันที่2หลังจากนั้นไปดูช่วงวันที่3นะครับ ช่วงวันที่3เนี่ยคือพอ เที่ยงเช้าถึงเที่ยงนิดๆเนี่ยก็จะยังไม่มีฝนนะครับท้องฟ้าก็จะโปร่งนะครับช่วงนี้ก็จะร้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ยกเว้นภาคใต้นะครับจะสังเกตว่ามีฝนปกคลุมตลอดนะครับช่วงนี้แล้วก็พอช่วงบ่ายถึงค่ำก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ค่อนข้างจะหลายพื้นที่เช่นกันนะครับในช่วงของ บ่ายวันพุธนะครับแล้วก็ฝนก็จะหายไปนะก็สลับอยู่เป็น ช่วงๆตามนี้นะในส่วนของ แนวโน้มที่จะเกิดฝนใน แต่ละวันนะครับในช่วง10วันข้างหน้าเนี่ยนะครับ ในส่วนของช่วงค่ำฝนก็จะหายไปแล้วก็จะโผล่มาอีกทีในช่วงบ่ายถึงค่ำแต่ว่าช่วงนี้อากาศจะเริ่มร้อนขึ้นนะครับก็คือเป็นสะสมความร้อนมาอีกแล้วนะครับมีแนวโน้มที่จะเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นในข้างหน้านะครับแล้วก็หลังจากนั้นพอประมาณวันพุธที่3เนี่ยฝนก็จะเริ่มน้อยลงแล้วนะครับแต่ก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในช่วงบ่ายถึงค่ำแต่ก็จะมีโอกาสเกิดน้อยกว่าทุกครั้งนะครับ ทุกวันนะครับที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปไล่ดูพอเป็นวันพฤหัสที่4นะครับวันพฤหัสที่4ก็จะ เห็นว่าประเทศไทยก็จะโปร่งท้องฟ้า โปร่งก็คือแดดก็จะร้อนขึ้นมาอีกครั้งนะครับก็จะมีการสะสมความร้อนอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นนะครับในช่วงนี้แล้วก็ ฝนก็จะเริ่มน้อยลงนะครับในส่วนของ วัน ที่3 4 5นะครับ ก็พอหลังจากนั้นไปดูวันที่6นะครับ พอเป็นช่วงวันที่6นี่นะครับ เข้าสู่วันเสาร์ที่6ก็จะ ฝนก็จะยังน้อยนะครับในช่วงกลางวันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ พอในช่วง บ่ายถึงเที่ยงก็ยังไม่ค่อยมีเยอะนะเพราะว่ายัน4 5 6นี่ฝนน่าจะน้อยลงยกเว้นภาคใต้นะครับในส่วนของทุกภาค ช่วงนั้นก็จะมีแสงแดดเยอะนะครับฝนปริมาณฝนจะลดลงไปอีกนะครับ แล้วก็พอไปดูช่วงวันอาทิตย์ที่7นะครับ พอเป็นช่วงวันอาทิตย์ที่7ก็ยังมีปริมาณฝนน้อยเช่นเดิมนะก็คือยัง ไม่ค่อยมีฝนในช่วงนี้นะครับ ไล่ดูนะครับนี่เป็นโมเดลที่คาดการณ์โดยใช้ ข้อมูล การพยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับพอวันที่ดูตรงนี้นิดนึงนะพอวันอาทิตย์ที่7เนี่ยช่วง5โมง หรือช่วงค่ำนะครับโมเดลอาจจะเลื่อนได้นะครับช่วงค่ำก็มีแนวโน้มอาจจะเกิดฝนได้ในส่วนของแถวภาคอีสานด้านตะวันออกนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับ ในส่วนของวันอาทิตย์ที่7นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไปดูวันจันทร์ที่8นะครับท่านผู้ชมจะให้เห็นอะไรเริ่มตั้งแต่วันที่8ขึ้นเป็นต้นไปนะครับจะเห็นว่าลมเริ่มมีลมนะครับ เริ่มที่จะมีลมตะวันออกเฉียง ตะวันออกเฉียงเหนือพัดลงมาอีกรอบนะครับหมายความว่า ลมเย็นจะพัดลงมาอีกรอบนะครับมาปะทะในส่วนของลมร้อนเพราะฉะนั้นแต่วันจันทร์ที่8 เมษายนพฤษภาคมเป็นต้นไปน่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่กรมอุตุนิยมวิทยาน่าจะเริ่มออกเตือนในส่วนของพายุฤดูร้อนอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่จะ เกิดขึ้นเนื่องจากมวลอากาศเย็นระดับกลางอีกระลอกหนึ่งแผ่ลงมาปะทะกับอากาศร้อนในช่วงนี้ของประเทศไทยทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงนะครับในช่วงวันที่8เป็นต้นไปนะครับ ก็ดูลักษณะโมเดลแล้วก็ทิศทางลมนะครับก็จะมีลมพัดลงมานะนอกจากลมใต้ที่พัดปกคลุมนะครับ แล้วก็ลมข้างล่างเนี่ยที่อยากให้ดูอย่างนึงก็คือเกิดความแปรปรวนของลมข้างล่างนะครับเป็นทิศทางของลมเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนเป็นลมตะวันตกหรือก็ลมใต้นะครับซึ่งจะเป็นลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยซึ่งจะเป็นลมที่ บอกลักษณะการเปลี่ยนฤดูกาลจากฤดูกาลฤดูแล้งเป็นฤดูฝนนะครับแต่ว่าในช่วงวันจันทร์ที่8เป็นต้นไปก็จะเริ่มมีพายุฤดูร้อนเพราะว่ามวลอากาศเย็นจะเคลื่อนที่มาปะทะกับอากาศร้อนอีกระลอกหนึ่งนะครับ ก็มีแนวโน้มที่มีโอกาสจะเกิดฝนขึ้นได้เช่นกันนะครับ ค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับ หลังจากที่วันที่1ผ่านไปแล้วก็อาจจะมีอีกรอบวันที่8เป็นต้นไปนะครับในส่วนของพายุฤดูร้อนนะครับ8 9 9 ก็ยังดูลักษณะก็คือก็ยังมีฝนปกคลุมเยอะอยู่นะครับในช่วงของวันที่9นะครับเนื่องจากว่าในส่วนของ อิทธิพลของมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งแผ่ลงมาปะทะความร้อนนะครับอากาศร้อนในประเทศไทยขณะนั้นทำให้ประเทศไทยตอนบนนะครับรวมทั้งภาคตะวันออกและภาคกลางเนี่ยมีเกิดโอกาสเกิดพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับในช่วง วันจันทร์ที่8นะครับถึงวันอังคารก็ยังมีอยู่นะครับช่วงค่ำช่วงบ่ายถึงค่ำของวันอังคารจะเห็นว่ากระจายอยู่แถวภาคอีสานนะครับแล้วก็ภาคใต้ก็ฝนเยอะรวมทั้งตะวันออกนะครับ เดี๋ยวไปดูวันพุธที่10นะครับซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่เราคาดการณ์วันพุธที่10เนี่ย ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนได้นะครับเนื่องจากว่ามวลอากาศเย็นก็ยังแผ่ลงมาเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นตั้งแต่8ถึง10เนี่ย มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงครับเป็นลักษณะของอาจจะเป็นพายุฤดูร้อนในส่วนของ ลูกสุดท้ายก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับในช่วงประมาณกลางเดือนนะครับจะสังเกตว่าช่วงค่ำของวันที่10เนี่ย ก็มีลักษณะของฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงปกคลุมในหลายพื้นที่นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าต่อไปก็น่าจะเป็นในส่วนของฤดูฝนแล้วพอฤดูฝนในลักษณะของลมก็จะเปลี่ยนทิศเป็นลมตะวันตกลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับแล้วก็ลมตะวันตกนะครับแล้วก็อาจจะมีลักษณะพายุเกิดขึ้นแต่ไม่ใช่พายุฤดูร้อนแล้วนะครับก็จะกลายเป็นพายุในหน้ามรสุมนะครับก็จะเป็นพายุ หมุนเขตร้อนนะครับที่มีการทำให้เกิดฝนมากขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปภาพรวมนะครับก็ตั้งแต่วันที่1ถึงขออภัยนะครับวันที่1นี้ยังมีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อนอยู่นะครับแล้วก็พอวันที่2 3 4 5 6 7เนี่ย ฝนก็มีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับแต่ว่าก็มีโอกาสเกิดฝนได้ในหลายๆพื้นที่ในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับแต่หลังจากนั้นพอไปถึงวันที่8นะครับ ช่วงวันที่8เนี่ย จะมีมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งนะแผ่ลงมามาปะทะกับในส่วนของอากาศร้อนครับทำให้ช่วงนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรง ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ และก่อนที่จะ เข้าสู่ฤดูฝนในช่วงประมาณ กลางเดือนพฤษภาคมนะครับ แล้วก็ไปดูลักษณะโอกาสที่จะเกิด พายุฤดูร้อนนะครับ พายุสายฟ้านะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 8 เป็นต้นไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดสูงนะครับ ลักษณะ ฝนฟ้าคะนอง แล้วก็ลมกระโชกแรงนะครับ ครอบคลุมเกือบทุกภาคในส่วนภาคใต้ก็มีฝนอยู่แล้ว ลมตะวันออก ค่อนข้างจะแรงในช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เป็นลักษณะของโมเดลของโอกาสที่จะเกิดฝน ภาพรวมก็คือมีแนวโน้มที่จะเกิดเยอะในช่วง 8 ถึง 10 นะครับ ในอีก 10 วันข้างหน้านี้นะครับ ก็เป็นข้อมูล มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับ ในส่วนของ การพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรนะครับ ก็สำหรับหลาย ๆ ท่านก็รอฝนยังไม่ได้ปลูกก็ ต่อไปก็จะก้าวเข้าสู่ฤดูฝนแล้วในประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ